วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกจิอาจารย์ผู้ซึ่งได้สมญานามว่าพระผู้ให้เทพเจ้าด่านขุนทดนะครับ เกจิอาจารย์ผู้มีแต่ให้ชั่วชีวิตของท่านนะครับบริจาคเงินและทรัพย์สินต่างๆมาแล้วนับหลายหลายพันล้านบาทนะครับและไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาอาคมของท่านก็เป็นที่กล่าวขานไม่แพ้กันนะครับเหตุการณ์หรือประสบการณ์ที่ชาวบ้านพบเห็นพบเจอมีอยู่บ่อยๆแต่เหตุการณ์หนึ่งที่ตรึงใจเป็นที่กล่าวขานกันทั่วก็เห็นจะเป็นเหตุการณ์ที่ท่านเนี่ยไล่ผีปอบตั้งแต่ท่านเองเนี่ยอายุเพียงเก้าขวบเท่านั้นนะครับด้วยเหตุที่ท่านเนี่ยเป็นหลานของเกจิคฤหัสถ์นะครับในพื้นที่ด่านขุนทดชื่อว่าตลอดใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึงหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับแห่งวัดบ้านไร่หรือเทพเจ้าด่านขุนทดนั่นเอง
กว่าจะเป็นหลวงพ่อคูณ ต้องทำบุญหกพันล้าน ก่อสร้างโรงพยาบาล สถานศึกษาให้เยาวชน
หลวงพ่อคูณเนี่ยตราบชั่วชีวิตท่านเนี่ยได้สร้างวัตถุมงคลไว้ให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ติดตัวได้ใช้กันเนี่ยผมต้องบอกว่านับพันรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้เราจะนำห้ารุ่นที่เรียกได้ว่าถ้าท่านจะสะสมหลวงพ่อคูณห้ามมองข้ามห้ารุ่นนี้ไปเด็ดขาดเรียกได้ว่าต้องเก็บเข้าคอลเลกชันเป็นห้ารุ่นแรกๆกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่ได้ทำตะกรุดนะครับเพื่อฝังแขนเป็นสิริมงคลนะครับให้กับชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับวัตถุมงคลรุ่นแรกหรือที่เป็นที่นิยมกันรุ่นแรกเลยก็เห็นจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านออกที่วัดแจ้งนอกนะครับสร้างปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เหรียญนี้สร้างเฉพาะเนื้อทองแดงรมดำอย่างเดียวนะครับเหรียญที่สองที่เราจะพูดถึงได้แก่เหรียญออกวัดสระแก้ว สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับเป็นเหรียญครึ่งองค์มีสร้างอยู่ด้วยกันสองเนื้อนะครับเนื้อที่หนึ่งคือเนื้อนวโลหะและเนื้อที่สองคือเนื้อทองแดงรมดำเช่นกันนะครับและเหรียญที่สามเห็นจะเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งของพระเครื่องหลวงพ่อคูณนะครับคือเหรียญสร้างบารมีออกปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับนอกจากเหรียญแล้วสร้างบารมีเนี่ยยังมีทั้งรูปหล่อมีทั้งพระกริ่งนะครับแล้วก็มีทั้งพระปิดตาแต่รุ่นที่สามที่เราจะพูดถึงจะพูดถึงเหรียญอย่างเดียวนะครับเหรียญเนี่ยจัดสร้างมีตั้งแต่เนื้อทองคำเนื้อเงินนะครับเนื้อนวโลหะและเนื้อทองแดงรมดำเช่นกันนะครับวัตถุมงคลรุ่นต่อไปรุ่นที่สี่นะครับเขาเรียกว่าปิดตาวิเศษปิดตาวิเศษเนี่ยเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับจัดสร้างไว้เมื่อปี สองพั พันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ มีทั้งหมด สอง พิมพ์ด้วยกันคือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ จัดสร้างไว้ทั้งหมดรวมแล้ว เจ็ดร้อย องค์เท่านั้นนะครับ ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาตัวยง แฟนตัวยง ต้องบอกว่าปิดตาวิเศษต้องมีและมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะครับ และวัตถุมงคลรุ่นสุดท้ายที่เราจะยกนำมาให้ผู้ชมได้เห็นกันครับ เขาเรียกว่าปิดตาหัวจรวดนะครับ ปิดตาหัวจรวดเนี่ยออกพร้อมกับเหรียญสร้างบารมี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จัดสร้างตั้งแต่เนื้อทองคำนะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับ เนื้อทองคำเนี่ยตามประวัติการจัดสร้างใครๆก็บอกว่ามี แต่จนถึงปัจจุบันยังไม่เคยเห็นออกมาในวงการพระแม้แต่องค์เดียวนะครับ เนื้อต่อไปเป็นเนื้อเงิน และเนื้อสุดท้ายคือเนื้อนวโลหะนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ห้า วัตถุมงคลที่เราพูดถึงของหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ ยังมีที่นิยมที่น่าจับตามองและที่น่าเก็บน่าเล่นหาอีกหลายๆรุ่นนะครับ แต่เราจะต้องนำมาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปครับ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปดีๆจากเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ได้เลยนะครับ